ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับเดี๋ยวกับผมช่องไดโนแดงนะครับ วันนี้ เราไม่ได้จะเล่น Roblox นะครับ เพราะว่า อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับท่านผู้ชม Roblox มันเจ๊งนะครับท่านผู้ชมเป็นไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยเดี๋ยว เออเข้าไป ใน Roblox อ่ะ Roblox นี่ พอเราโหลดมาอ่ะเดี๋ยวรอมันโหลดก่อนนะ skip ไปตอนมันโหลดนะครับ โอเคตอนนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม บอกว่าไอ้ไอ้ Roblox มีปัญหานี่โคตรแย่โคตรแย่ครับแบบ คือ อยากอัดคลิปก็อัดไม่ได้อะครับท่านผู้ชม คือ แต่ว่ายังไงอะ อยากอัดคลิปอัดไม่ได้ ต้องมาพูดแบบเนี้ย คือมันก็เบื่อๆนะครับท่านผู้ชม เกมก็ไม่มีให้เล่นเนี่ย คือจริงๆผมก็มีเกมให้เล่นนะแต่ว่า สองเกมอะทำอะไรได้ นะครับท่านผู้ชม Roblox มันล่ม เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับท่านผู้ชมรอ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  โอ้อันนี้ก็ เครื่องช้า โอ้อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับ อ่ะ ใส่ชื่อ อ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะใส่ชื่อไป โอเค กดเดี๋ยวเราจะกดเข้าสู่ระบบนะครับ รอรอรอ เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมตรงนี้มันเขียนว่ามีบางอย่างผิดปกติกรุณาลองใหม่อีกครั้งเนี่ยมันก็เป็นแบบเนี้ย คือ จะกดยังไงก็ได้ เนี่ยก็เป็นแบบนี้ในคอมมันก็เป็นเหมือนกันละมั้งนะครับท่านผู้ชม เป็นแหละเป็นแหละ เป็นแหละครับท่านผู้ชม คือเมื่อตอนเช้านะครับ คือผมตื่นมามีเสียงรบกวนด้วยนะครับท่านผู้ชม เมื่อเช้าผมตื่นมานะครับคือ ในเครื่องผมเนี่ยมันเล่นไม่ได้แล้ว แต่เครื่องนึงมันเล่นได้นะครับก็ ตอนตอนนั้นยังไม่ได้เช็คนะครับก็เลย อดเล่นไปนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วโคตรเซ็งเลย คือ เสียงรบกวนเยอะมาก ไม่รู้ทำยังไงดีครับท่านผู้ชม เออ ทำอะไรดีเนาะ อืมโอเค งั้นเราจะเข้า YouTube กันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราทำยังไงดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาให้ดูช่องนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ skip ไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ ลืมไปไม่ต้อง skip นี่นะ โอเค เนี่ยครับ ช่องนี้ อืม นี่คือช่องของผม นี่ชื่อ RedDino Animation คือช่องนี้จะทำเป็นพวกแอนิเมชันการ์ตูนนะครับ คือแต่แต่ว่าตอนนี้ผมขี้เกียจแล้วก็ไม่มีอะไรทำด้วย คือนั่งวาดนั่งวาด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 อยู่นั่นแหละ วาดในไอ้โปรแกรม อะไรอะไรที่มันเป็นไอ้นิวเคลียร์อะไรนั่นน่ะ เออ นั่นแหละครับท่านผู้ชม คือมันก็แย่นะ ดูคลิปตัวเองย้อนหลังหน่อยดีกว่า
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
เนี่ยนะครับ อันนี้คือ skin ผมเมื่อ เออสองเดือนที่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ใหม่กันดีกว่า
และอาจจะหนึ่งสัปดาห์
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ อืม เออ อันเนี้ย skin ใหม่ มันจะมีกางเกงที่เป็นลายเดียวกันแล้ว ถ้าเออ skin เก่าก็จะหน้าตาแบบว่าใส่กางเกงแบบเนี้ย ใส่เกงแบบเนี้ยอยู่ เกง Roblox แหละ เออ นั่นแหละครับท่านผู้ชม มีเสียงรบกวนด้วยนะครับท่านผู้ชม เซ็ง ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรละ อืม โอเค ออกดีกว่า ตอนนี้เราไม่รู้จะทำยังไงดีครับท่านผู้ชม คือว่าเสียงรบกวนเยอะมาก Roblox ก็ไม่มีให้เล่น เล่นแล้วยังไงก็ไม่เล่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เอาออกอะไรออกออก เล่นละเนี่ยไอโปรแกรมฟิปป้ายไอฟิปฟิปฟังฟิปป้าอะไรเนี่ยในนิวเคลียร์เนี่ย เนี่ยครับ ทำคลิปมาให้ตัวเองดู ก็เบื่อ คลิปไม่สนุกเลย เออพูดตามตรงคลิปไม่สนุกอ่ะ คือ ถ้าทำเสร็จมันจะสนุกกว่านี้ แต่ว่าคนขี้เกียจเลยเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะไปพาดูช่องเก่าผมนะครับท่านผู้ชม คือไอช่องเก่าผมเนี่ย คือตอนนี้ผม login เข้าไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันอยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องนึง ซึ่งเครื่องนั้นมันเจ๊งแล้วนะครับท่านผู้ชมในผม search ช่องหลายๆช่องเลยนะครับ มี สองไอสองช่องนี้ผมแนะนำเลยให้ท่านผู้ชมไปดู สองช่องเนี้ย ไอช่อง เค พี ดับเบิลยู แซด แบบแพลตฟอร์มเนี่ย อ่ะ ดูช่องในดวงแดงเลย <laughs> โอ้ยโปรโมทช่องตัวเองเฉยเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไป search ช่องที่ชื่อว่า อืม โอเค ช่องนี้แหละ ไม่ใช่ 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 โอเค หรือผมต้องเติมเพิ่ม โอเค นี่ไง ช่องนี้ นี่นะครับ ช่องนี้ผมสร้างเป็นคลิปแอนิเมชันกัน จะเป็นคลิปแอนิเมชันเกือบทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองไปดูคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม
ปืนการ์ตูนงั้นเหรอ ไม่เอาอะเอาปืนคู่ดีกว่า หรือจะเอาปืนพิกเกอร์ศูนย์ดี อืม
อืม
ก็ไม่
ท่านผู้ชม บางทีท่านผู้ชมอาจจะไม่คุ้นกับเสียงนี้นะครับ
นี่วางป้อมไว้ตรงไหนดี
เสียงที่
เอาไว้ตรงตรงนี้ละกัน
มันเป็นเสียงเก้าเดือนที่แล้วที่ผมทำ
เดี๋ยวตรงนี้ นี่ตรงนี้น่าจะฆ่าได้คนสักคนสักคนหนึ่งอะอย่างน้อยสักคน
โอเค คือไอคลิปเนี้ย คือผมไม่ได้เป็นคนเล่น
เจอศัตรูแล้วเจอศัตรูเจอ
คือไอคลิปนี้ผมไม่ได้เป็นคนเล่นนะครับ คือผมให้เออเพื่อน เพื่อนญาติผมเล่นนะครับ คือให้เล่น ให้เล่นแล้วผมก็เป็นคนพากย์นะครับท่านผู้ชม คือบอกตามตรงนะผมอยากเป็นคนเล่นแล้วก็พากย์ไปเลยดีกว่า แต่แน่แน่นอนอะ ไม่รู้จะอัดยังไงในคอมผมก็ต้องเป็นตากล้องอะนะครับท่านผู้ชม ก็เซ็งๆอะ
ศัตรูแต่ตายแล้ว โถย เอาสไนหรือว่าเอาเอเค
โอเค ไปกว่า เราจะไปให้ ดูช่อง อ่ะ จริงๆ อ่ะ นี่ครับ ช่อง โอ โอ เอ็กซ์ แซด เดี๋ยวผมจะเสิร์ชเสิร์ชเอ้ย พูดลิ้นพันอืม นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเสิร์ชช่อง โอ โอ เอ็กซ์ แซด นะครับ โอ โอ เอ็กซ์ แซด โอ้ย เขียนผิด โอ เอ็กซ์ แซด Studio เนี่ย ช่องเพื่อนผม คลิปเมื่อปีที่แล้วว่าไปแล้ว เพื่อนผม เออ เพื่อนผมก็ขยันดีนะ อืมไหนดูคลิปเมื่อสาม
เวลา โอ้มีเวลาแค่สามนาทีสี่ห้าสิบเจ็ดวิ
เสียง ลมโคตรดังเลย โอ้โห เซ็ง เก้าเดือนที่แล้วเพิ่งมาอัด แล้วมาอัดอีก อะไรของเขาเนี่ยครับท่านผู้ชม ไม่ได้อัด เขาไม่ได้อัดมาคลิปมา หก หกเดือนนะครับ ไม่ได้อัดคลิปมาหกเดือนแล้วก็มาอัดใหม่ อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ช่องไหนเขาไม่ได้อัดดูเลย โอ้เออ อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม คือ โอ้ เสียงรบกวนมันก็เยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชม คือ ไม่ได้อัดในห้องอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าอัดแล้วมันมันจะไม่มีเสียงรบกวนเท่าไหร่ แต่ผมชอบอัดที่นี่ อืมนั่นแหละครับท่านผู้ชมอ่ะเรามาจบคลิปดีกว่า นอกเรื่องไปเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นแบบ Roblox ของผมเอ้ย ลืมไป Roblox มันเอาออกไปแล้ว อ่ะ งั้นเรา ปิดคลิปกันดีกว่านะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชม อืม เซ็ง